สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ การถ่ายทอดสดศึกยอดมวยโลก PABA WBA เอเชียม.กรุงเทพธนบุรีจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี คู่แรกนั้นจะเป็นการชิงแชมป์ว่าง รุ่นฟลายเวทหรือรุ่น 112 ปอนด์ของ WBA เอเชียนะครับ ซึ่ง เป็นการชิงเข็มขัดกันระหว่างเอกตะวันม.กรุงเทพธนบุรีกับจิมมี่โกเบลนักมวยจากอินโดนีเซีย นี่เป็นผลิตผลของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับอดีตแชมป์เข็มขัด2เส้นคือเป็นแชมป์ทั้งแชมป์มวยไทยและก็มวยสากลสุดท้าย แชมป์ของมหาวิทยาลัยวันนี้ได้ขึ้นชิงแชมป์แล้วครับ
ครับผมเอกตะวันมกรุงเทพธนบุรีชื่อจริงนายคมกริตนันทเพชรนะครับอายุ 24 ปีครับเป็นชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผ่านสังเวียนมวยสากลอาชีพนี่มา 10 ครั้งครับไฟนี้นี่ถือเป็นโอกาสอันดีนะครับในการขึ้นชิงแชมป์มวยสากลระดับนานาชาตินะครับในการชิงแชมป์ WBA เอเชียนะครับในรุ่นฟลายเวทที่ว่างนะครับเจอกับจิมมี่โกเบลนะครับนักชกวัย 32 ปีจากอินโดนีเซียนะครับก็จิมมี่โกเบลนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับสถิติการชกนี่ผ่านสังเวียนมาร่วม 30 ครั้งเลยทีเดียวครับต้องเรียกว่าประสบการณ์มวยสากลอาชีพของเราเนี่ยเป็นรองนักชกอินเหนาอยู่พอสมควร
ก็ใครที่เป็นแฟนของ Galaxy Boxing Promotion ก็คงจะติดตามผลงานของเอกตะวันนะครับ
ครับ
ประเภทซ้ายนับขวาน็อกครับรายนี้น่าจะเป็นตัวตายตัวแทนของเขาทราย Galaxy ครับ
กับและการขึ้นชิงตำแหน่งแชมป์WBA เอเชียในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการชิงแชมป์ในสถาบันน้องใหม่นะครับซึ่งเป็นสาขาที่แตกออกมาจากสมาคมมวยโลกหรือว่า WBA นะครับโดยเป็นแนวคิดของ มิสเตอร์ยังซุกชิมครับซึ่งเป็น รองประธานของสมาคมมวยโลกและวันนี้เดินทางมาเป็นกรรมการสักขีพยานของการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยครับ
ว่ากันว่าสมาคมมวยพาวานั้นจัดเยอะที่สุดอยู่แล้วครับในแถบเอเชียนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีเฉลิมประหยัดทรัพย์ครับคุณชัยทัศน์
ครับ นี่ถือว่าเป็นความสำเร็จใน ก้าวแรกนะครับของม.กรุงเทพ ได้แชมป์อดีตแชมป์เข็มขัด2เส้น ขึ้นชิงแชมป์
วันนี้ต้องบอกว่า
WBA เอเชีย
ได้รับแรงใจจากเพื่อนๆสถาบันม.กรุงเทพธนบุรีอย่างล้นหลามเลยนะครับเพราะว่าเอกตะวันนั้นกำลังศึกษาอยู่ที่นี่ด้วยครับ
เอ่ยชื่อเอกตะวันนั้นอาจจะเป็นมวยรุ่นใหม่นะครับของวงการมวยสากลแต่ว่าถ้าเอ่ยถึงชื่อโตโต้เอื้อสัมพันธ์นี่แม่ผมว่าแฟนมวยไทยรู้จักกันดีครับนี่คือมวยพันดุแล้วก็ตอนนี้อาชีพมาแล้วครับจากเสือเสด็จตัวครับวันนี้มา 5,000 บาทเลยครับท่านน็อกได้ยกแรกครับสำหรับเอกตะวัน
เอาละครับ ประเภทมวยไทยนั้นซ้ายนับขวาน็อกอยู่แล้วครับดูวันนี้มาสวมรองเท้าสากลแล้วก็ขึ้นชิงแชมป์สถาบันด้วย ได้หรือไม่ได้ครับน่าติดตามครับเด็กคนนี้
ก็พลังสำคัญก็คือกำลังใจจากคณะนักศึกษาเพื่อนร่วมรุ่นเพื่อนร่วมมหาวิทยาลัยที่เข้ามาเชียร์เต็มความจุของ ห้องประชุมอเนกประสงค์แห่งนี้นะครับ
แน่นขนาดไปหมดแล้วนะครับรอบๆด้าน ถ้าพูดง่ายๆก็ปิดสถาบันห้องเรียนเลยครับวันนี้
ครับ
ฟรี2 ชั่วโมงมาลุ้นเพื่อนร่วมสังกัดก่อนครับปลายยกแรก ต่อยแล้วชวนเชื่อนะครับเด็กคนนี้เพราะว่าอาวุธแรงนะครับนี่ครับซ้ายเคาะเข้าไป ทนได้ทนไป
ชมภาพช้าครับ ยกแรกของการชิงแชมป์ว่างรุ่นฟลายเวทครับ112 ปอนด์ เอกตะวันม.กรุงเทพธนบุรีกับจิมมี่โกเบล รางวัลอาชีพจาก คุณเชิดชัยเอื้อบุญญานะครับกรรมการผู้จัดการเสือ11ตัวมีแล้วครับ 3,000 บาทเริ่มยกที่2ครับ ขอบคุณเครื่องดื่มเกลือแร่ซันโวกลุ่มบริษัท PM Group จำกัด บริษัทแสงสุริยะฉัตร 2002 จำกัด บริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดและบริษัทห้างขยาตราเสือ11ตัว
ลุ้นกันต่อนะครับยกที่2ดูแล้วสนุกดูแล้วบีบหัวใจครับผลงานของเอกตะวันม.กรุงเทพธนบุรีต้องขอบคุณพระท่านดร.ชาญชัยชัยรุ่งเรืองครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บังอรเบญจาธิกุลนายกว้างรอบคอบดร.จรินทร์สวนแก้วแล้วก็ดร.ดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรืองรวมถึงคุณนิวัฒน์เหล่าสุวรรณวัฒน์ด้วยครับสร้างสรรค์ให้คู่มวยมันๆวันนี้ครับ
เกมบนเวทีนั้นสนุกจริงๆครับเพราะว่าเอกตะวันนั้นเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเข้าใส่ ต้องบอกว่าเป็นมวยที่ชกสนุกครับแล้วก็ชกได้ถูกตลาดถูกใจแฟนมวยครับ นักมวยไทยในปัจจุบันนี้ต้องหาพันดุอย่างนี้นะครับเอาไว้สร้างเป็นเลือดใหม่เป็นสายเลือดใหม่เป็นนางกวักกวักแฟนมวยเข้าสู่เวทีครับ
สีของกางเกงนะอาจจะคล้ายกันนะครับให้ดูที่ขอบกางเกงครับ ถ้าขอบแดงก็คือเอกตะวันแหละครับ
อยู่ไม่อยู่ครับใส่เต็มใส่หนักแล้วนะครับโดยเฉพาะซ้ายล้วงลำตัว
โอ้ชุดนี้ เสียงเชียร์แน่นจริงๆวันนี้
โอ้โหอยู่ในบ้านอยู่ในถิ่นครับแรงเป็น2 เท่าเลยครับ เขาทรายกาแล็กซี่ครับมาลุ้นมาเชียร์อยู่ขอบสังเวียนด้วย
แม่เชื่อเหลือเกินว่าถ้าหากวันนี้เอกตะวันได้คาดเข็มขัดรุ่นนี้ ฉลองใหญ่แน่นอนครับม.กรุงเทพ
วันนี้ชกได้แม่บูดีจริงๆครับเอกตะวันซ้ายเข้าไปซ้ายหน้านี่ทำได้หน้าที่ได้ดีมากครับมีทั้งฮุกทั้งอัปเปอร์คัตครับนี่คือผลงานการ train ของทีมงานจาก Galaxy Boxing Promotion เลยครับ
โอ้โหวันนี้มาด้วยความมั่นใจเลยครับทางด้านของเอกตะวัน
ก้าวแรกของแชมป์มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ใกล้เข้ามาแล้ว
และต้องบอกว่าโกเบลนี่เดินทางมาชกเมืองไทยหลายครั้งนี่แทบจะไม่เคยแพ้น็อกใครเลยนะครับมาระยะหลังนี้มายืนครบยกตลอดครับ
โอ้ ต้องกดต้องล็อกนี่ครับเพื่อนเพื่อนร่วมห้องแล้วปรบมือให้เลยครับ อยู่ในห้องนี้อาจจะไม่พูดครับเอกตะวันแต่ว่าบนเวทีนี้ต่อยไม่เลี้ยงครับ
ชอบใจเอกตะวันนะครับออกหมัดได้เยอะ นี่ต่อยทั้งยกแล้วนะครับ ต่อยทั้งยกแล้วครับ ฟังเสียงเชียร์ครับ
ปิดไม่อยู่จริงๆครับโกเบลมานี่เอกตะวัน ระยะหลังนี่ต้องบอกว่าไฟนี่ต่อยแม่นมากครับไม่ว่าจะเป็นหมัดหน้าหรือว่าหมัดหลังทำหน้าที่ได้ดีจริงๆครับ
โอ้โห
เอาละ ผลงานของคู่แรกครับยกที่2ถือว่าเอกตะวันม.กรุงเทพธนบุรีนั้นทำหน้าที่ได้เกือบจะเต็ม 100% เลยนะครับต่อยทั้งยก ขอบคุณคุณอำนาจ กิติขจรเกียรติครับเซเนผู้จัดการทั่วไปกาแฟมังกรบิน บริษัทเชฟโรเลตประเทศไทยจำกัด บริษัทเจริญสุขเภสัชทุนซิวจำกัดและ บริษัทแหลมทองการแพทย์จำกัด
ลุ้นกันต่อยกที่3นะครับ ต่อยแรงต่อยหนักทั้งซ้ายแล้วก็ทั้งขวาครับเพราะว่าต่อยมวยไทยก็ประเภทเป็นรอง31 21นี่เปรี้ยงเดียวก็ส่งคู่ต่อสู้นี่พังภาพเข้ามุมนะครับ เริ่มจะมีปัญหาเรื่องระบบหายใจแล้วครับจิมมี่โกเบล
ดูจาก ระบบการหายใจของโกเบลแล้วนี่ไม่น่าจะถึง12ยกครับ ดูนะครับ หน้าตาแดงหมดแล้วครับ อาชีจะเหมือนเดิมครับ จากคุณเชิดชัยเอื้อบุญนันท์กรรมการผู้จัดการเสือ11ตัว 3,000 เหมือนเดิม กองเชียร์ครับแม่เชียร์ทางโทรศัพท์ด้วยครับ
ครับดูครับซ้ายเคาะเบิกร่องนำทางครับพยายามต่อยกดกาดลงมาครับ หน้าตาแดงโอ้โหโดนหนักครับทางด้านของโกเบล โอ้โหตบซ้ายขวาอีกทีหนึ่งครับ มาหนักๆมาเน้นๆแล้วครับทางด้านของเอกตะวัน
โอ้เสียงเชียร์นี่ โดนใจจริงๆครับ เสียงสุภาพสตรีมากกว่าสุภาพบุรุษ
โอ้โหต้องตีกันเชียงหนีนะครับ จิมมี่โกเบล ไม่ไหวครับโดนหนักจริงๆนะครับต้องหันสีข้างให้แล้ว
แหม แต่หากว่าเอกตะวันได้แชมป์นี่คนที่ดีใจที่สุดน่าจะเป็นดร.ชันชัยชัยรุ่งเรืองนะครับ
นี่
ผู้สนับสนุนรายใหญ่
ก็ต้องบอกว่าเป็นผลผลิตของม.กรุงเทพธนบุรีโดยกำเนิดเลยครับ โอ้โหต่อยมันจริงๆครับ เอาครับแต่อย่าพลาดนะครับโกเบลนั้นเก๋าเกมกว่าเราเยอะ ดูครับเอาไหล่บังกระโดงคางเอาไว้ครับโอ้ยโอ้ย
ยังเจาะได้ครับ แม่เจอไหล่ซ้ายยังเจาะได้ครับ นับได้รับไปครับ 3,000 จากเสือ11ตัว นี่ครับนักศึกษา เหมา2 ยกโอ้จุกแล้วครั้บ
โอ ย
โดนตัวลำตัวจุกแล้ว
ไหวหรือเปล่าครับแม่รับข้างเดียวเลยครับถ้าพระเจ้ารับแต่เพียงผู้เดียวเนี่ยไม่ดีครับเรื่องของกำปั้น
แต่วันนี้ก็ต้องบอกว่าโกเบลวันนี้ต้านเอกตะวันไม่อยู่จริงๆครับเพราะว่าพอจังหวะออกหมัดโดนเข้าไปแล้วเนี่ยตัวเองมีอาการพอตัวเองมีอาการแล้วก็ต้องไปเน้นที่การป้องกันตัวเป็นหลัก
แต่ต้องไม่เพลินนะครับต้องไม่เพลินครับ
ครับ
แหม2ยกนี่ขาวสะอาดจริงๆครับ2กับ3เรียกว่าหมดจดแล้วครับคะแนนน่าจะถึง10ครับด้วย เอาแล้วครับ เราชมภาพช้าในยกที่3นะครับ กระแทกยับซ้ายลำตัวครับด้วยหมัดซ้ายนี่ครับเอาไหล่บังเป็นการชนโดน2หมัดเลยครับต่อยอ้อมไหล่ซ้ายของจิมมี่โกเบล และหลังจากนั้นครับเหมายกนะครับ ในยกที่3ท่านผู้ใหญ่หลายท่านครับนั่งให้กำลังใจรวมทั้งนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ขอบคุณบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดบริษัทโกมินส์โปรดักต์จำกัดบริษัทห้างขายาตราใบห่อจำกัดประกันชีวิต AIA และบริษัทน้ำดื่มรีเจนซี่
ครับนอกจากนั้นก็ยังขอบคุณไปยัง
ครับก็ผ่านมา 4 ยกนะครับ
AT เพื่อเกษตรครับโดยคุณอาทิตย์มโนมัยและบริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอี้ยวเอี้ยจำกัดครับโดยคุณสายชนชัยพัฒนกุลครับ มาดูเกมบนเวทีกันต่อยังสนุกสนานเข้มข้นเหมือนเดิมครับแล้วก็เป็นเกมที่เอกตะวันนั้นแม่ต้องบอกว่าเปิดเกมบุกได้ประทับใจผู้ชมจริงๆครับ
ถือว่าเป็น2ยกที่ผ่านไปนั้น จิมมี่โกเบลนั้นเจอศึกหนักแล้วนะครับ
ปกติก็เป็นนักมวยจอมลงทุนอยู่แล้วนะครับเอกตะวัน วันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญของเขาเอาครับจัดเต็ม จัดหนักๆแล้วครับทนได้ทนไปครับทนได้ทนไปทนได้ทนไป
แม่ตำแหน่งแชมเปี้ยน ไม่น่าจะไกลเกินฝันนะครับ มาถึงตรงนี้ ยกที่4
โอ้โห เอ็นไปเอ็นมาครับโดนไปเยอะเหมือนกันครับโกเบลปิดบนโดนล่างปิดล่างขึ้นบนครับไม่รู้จะทำยังไงดีเลยครับโกเบล
เกือบจะไม่ได้ออกหมัดแล้วนะครับยกนี้ ป้องกันตัวเองอย่างเดียวแล้ว
ไม่มีช่องไฟให้โกเบลนั้นหายใจเลยนะครับทางด้านของเอกตะวันดูหัวไหล่ดูกล้ามเนื้อครับ
ครับ และถ้าหากว่าเกมยังดำเนินไปอย่างนี้ต่อไปนะครับมีโอกาสไม่น้อยครับที่โกเบลนั้นอาจจะถูกจับแพ้ไปเลยก็ได้นะครับ
กรรมการจับตาดูแล้วนะครับว่า โกเบลนั้นจะตอบโต้หรือไม่
ก็ต้องดูอาการครับโดนแล้วมีอาการหรือเปล่ายืนตัวแข็งถ้าไม่ตอบไม่โต้นี่แม่ขวางได้เลยนะครับกรรมการ
อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าไม่น่าจะครบ12ยก
แต่ว่าดูน้ำหนักปะทะกันไปเราเห็นชัดเจนนะครับพละกำลังของโกเบล วันนี้ต้องชมเอกตะวันครับเดินตัดเกมดีมากเลยครับดูครับไม่ยอมให้คู่ต่อสู้นั้นได้หายใจเลยครับโดนตลอดครับโกเบล
ครับถือว่านี่เป็นความฉลาดนะครับบีบพื้นที่ให้คู่ต่อสู้นั้นเข้าไปอยู่ในมุมอับอยู่ในสามเหลี่ยมจะได้หนีลำบากปรบมือให้เลยครับนักศึกษา หมัดไม่ได้ออกแล้วนะครับโกเบล
โอ
โอ้ยหัวชนครั้บ
เห็นชัดเจนครับ
หัวชนชัดเจนครับ โดนชัดเจน กรรมการเตือนแบบเข้มข้นเลยนะครับ ให้ระวังนะครับถ้าเป็นลักษณะเจตนาแบบนี้ตุดตัดคะแนนได้ครับแม่เชื่อแม่ จับตาดูแล้วนะครับ วันนี้ไม่น่าจะพลาดครับตำแหน่งแชมป์
เอาละครับ เพิ่มความเข้มข้นเพิ่มความดุดันให้เอกตะวัน
ยก4นะครับ ก็ถือว่า เหมายกอีกยกนะครับ2 3 กับ 4 ยกหนึ่งนั้นยังไม่ได้ออกอาวุธอะไรมากครับแต่ว่าตั้งแต่ยก2เป็นต้นมา เกมนั้นอยู่ในความควบคุมของเอกตะวันม.กรุงเทพธนบุรีแล้วนะครับ นี่ครับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเพื่อนๆ เชียร์กันเต็มห้องประชุมขอบคุณบริษัทแอคคอร์ดพรีเวลอิเล็กทริก1999จำกัดบริษัททวินสเปเชียลจำกัดบริษัทสยามโยโกะจำกัดน็อกไม่น็อกครับยกนี้ น็อกไม่น็อก
เมื่อยกที่ผ่านมานั้นเราเห็นแล้วครับลูกตุกติกของจิมมี่โกเบลครับแม่ดูครับจังหวะมุดเข้ามาแล้วเสยขึ้นมางัดโหม่งโดนไปเต็มๆครับเอกตะวันนั่นแหละครับคือกระดูกแล้วก็ประสบการณ์ความเก๋าของโกเบลเขาครับ
หน้าตาแดงกลับเป็นลูกตำลึงแล้วนะครับโกเบล
ดูว่าจะ ทนได้แค่ไหนนะครับลูกอึดลูกตื้อของจิมมี่โกเบล
แต่ว่า4ยกที่ผ่านมาก็โดนเต็มๆนะครับ ยังไม่มีลูกแฝงลูกเป๋เอาแล้วครับ
มีโอกาสนะครับมีโอกาสจะถูกจับแพ้ครับ มีโอกาสจะถูกจับแพ้
แต่ ถ้าไม่ถูกจับแพ้นี่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือว่าครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการชก 12 ยกครั้งแรกของเอกตะวันด้วยนะครับเพราะที่ผ่านมานี้จะชกอยู่แค่ 6 ยกตลอดครับ
ดูว่าจะใช้บริการครบ12ยกได้หรือเปล่าน้ำอดน้ำทนนี่ใช้ได้ครับโกเบลโอ้ยชกไปน้ำหูน้ำตาน้ำมูก
โอ้โหเลือด ไม่ทราบว่าเลือดกำเดาหรือเปล่านะครับ
ทะลักออกมาแล้วครับ
เลือดกำเดาหรือเปล่าครับ
แม่ซ้ายหน้าทำได้ดีครับรบกวนไปเรื่อยครับเป็นเอกตะวันเป็นมวยคนครับที่มีหมัดซ้ายนำดีครับหมัดนำหน้านี่ใช้ได้ครับหมัดแรกเป็นหมัดทำลายจังหวะและพร้อมที่จะเป็นหมัดเด็ดได้ตลอดเวลา
กรรมการจับตาดูไปที่จิมมี่โกเบลแล้วนะครับ
มีทั้งรั้งมีทั้งกอด มีทั้งล็อกเอาแล้วครับ ตื้อเท่านั้นจะครองโลกครับหมัดของเอกตะวัน
ลุ้นกันแล้วครับว่า จบยกนี้หรือว่าจบยก6ยกนี้ยก5ครับกรรมการจับตาดูแล้วนะครับ จับตาแล้วครับโต้ไม่โต้ต่อยไม่ต่อยต่อยไม่ต่อยครับ ไม่ต่อยโดนจับแพ้แน่ครับกรรมการเตือนครับ
โอ้ย
ฟันยางร่วงแล้วครับโกเบล
คายยางกันฟันออกมา ของเราครับ
ของเราครับจะไม่จะต่อยเขา
ของเราครับ
ต่อยเพลินไปหน่อยครับฟันยางหล่น
ก็หายใจไม่ทันเหมือนกันครับเหนื่อย
เป็นนักมวยที่น่าจับตามองนะครับเพราะว่าออกหมัดแรงกล้าบวกกล้าต่อย เอาครับ มีเข็มขัดคาดเอวเมื่อไหร่อนาคตนี้ต้องจับตาอีกครั้งหนึ่งครับความมั่นใจจะสูงขึ้น
แขนตกแล้วนะครับจิมมี่โกเบลแขนเริ่มตกแล้วครับยกแขนไม่ขึ้นแล้ว ปลายยก5ครับปลายยก5ลำตัวโอ้โหก้มโดนลำตัวอีกเข้ามุมเข้าสามเหลี่ยมอัดลำตัว กอดไว้ครับ
ต้องผวาก่อนเหมือนกันครับโกเบลหมดยกพอดีครับพักกันสักครู่ครับ
ผ่านได้ครับยก5อีกแล้วนะครับยก5ก็ยังคงเส้นคงวานะครับสำหรับ เอกตะวันม.กรุงเทพธนบุรี 3 4 5 ที่เราได้มาเต็มๆนะครับ ตั้งแต่ยก2นะครับ2 3 4 5และต่อไปนี้จะเป็นยกที่6นะครับขอบคุณประธานบริหารมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับดร.ชันชัยชัยรุ่งเรืองดร.บังออนเบญจาธิกุลดร.จรินทร์สวนแก้วและดร.ดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรืองคุณมานพพิริยะเลิศศักดิ์ร้านหูฉลามหัวเซ้งหงเยาวราชและคุณสุเทพเย็นสุขบริษัทไทยเฮาส์หลังนกไทยจำกัดยก ที่6ครับ อยู่ไม่อยู่ครับครึ่งทาง
เกมก็ยังเป็นนักชกไทยครับที่เป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเข้าสายผ่านมา6ยกนี่ยังไม่มีอาการให้เห็นนะครับสำหรับทางด้านของ เอกตะวันม.กรุงเทพธนบุรีในขณะที่โกเบลนั้นก็รับไปเยอะเลยครับแต่นับจากนี้ต่อไปครับเป็นยกที่ นักชกไทยเอกตะวันนั้นยังไม่เคยสัมผัสทั้งสิ้นครับเพราะที่ผ่านมาเคยชกสูงสุดก็6ยกเท่านั้นเองครับ
ก็มีรางวัลพิเศษเพิ่มเติมนะครับเฮียบุ้งจากสุวรรณปาร์คสระบุรีอีก
โอ้หนีแล้วครับ
3,000 บาทแล้วครับ
หนีปูเลงปูเลง
โอ้โห
หนีปูเลงปูเลงแล้วนะครับ ไม่อยู่ให้รู้ไปครับว่าจะไม่อยู่ กรรมการจับตาดูแล้วนะครับกรรมการจับตาดูจิมมี่โกเบลแล้วครับ
เอาไงดีครับจิมมี่โกเบลโดนหนักจริงๆนะครับนาทีนี้ พับสังเวียนแล้วครับคุณยายทัศน์
มีโอกาสนะครับยกนี้ จะได้เป็นแชมเปี้ยนยกนี้แหละครับ อยู่ไม่อยู่ครับยุติแล้วครับยุติแล้วครับ ไม่ยังไม่ยอมครับ โกเบลไม่ยอมครับ แสดงอาการบอกว่าผมยังไหวไอยังสู้
แต่จริงๆก็ถือว่าทำหน้าที่ถูกนะครับกรรมการบนเวทีเพราะว่าโกเบลนั้นแทบไม่ได้ออกอาวุธสู้เลยครับ
จบยกที่6ครับ เราพักเพื่อชมโฆษณาครับเดี๋ยวกลับมาดูทั้งหมดที่เกิดขึ้นเดี๋ยวกลับมาครับ ท่านผู้ชมครับ คู่แรกชิงแชมป์ว่างนั้น จบลงแล้วนะครับที่ยกที่6เราไปชมทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ การชิงแชมป์ รุ่น112ปอนด์รุ่นฟลายเวทของ WBA เอเชีย ระหว่างเอกตะวันม.กรุงเทพธนบุรีกับจิมมี่โกเบล นักชกจากอินโดนีเซียนะครับเกมดำเนินไปถึงครึ่งทางนะครับเริ่มออกสตาร์ทตั้งแต่ยกหนึ่งนั้น ก็ถือว่าความมาตรฐานนั้นอยู่ที่เอกตะวันม.กรุงเทพธนบุรีครับ ควบคุมการเกมการชกเอาไว้ได้ทั้งหมดนะครับ โดยเกมบุกหนักตั้งแต่ยกที่2เป็นต้นมา 2 3 4 5 นั้นถือว่าจัดหนักจัดเต็มครับและยกที่เป็นยกอวสานของจิมมี่โกเบลก็คือต้นยก6นะครับ ไล่เข้ามุมจนกระทั่งกรรมการดูว่าจะเกิดอันตรายกับนักชกนะครับเพราะว่าการออกหมัดตอบโต้ของจิมมี่โกเบลนั้นน้อยลงแล้ว นะครับช่วงวินาทีสุดท้ายที่กรรมการจับแพ้ที่เป็นการชนะเทคนิคน็อกเอาท์ในยกที่6นะครับเป็นแชมเปี้ยนไปแล้วนะครับสำหรับเอกตะวันม.กรุงเทพธนบุรีปรบมือให้นักศึกษาคนใหม่ที่เป็นแชมเปี้ยนนะครับ เราพักชมโฆษณาครับ
ท่านผู้ชมครับเป็นนั้นว่าเอกตะวันนะครับม.กรุงเทพธนบุรีนะครับเป็นฝ่ายชนะยกที่6แบบโบตันสู้ นี่แหละครับ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญพระท่านดร.ชาญชัยชัยรุ่งเรืองประธานของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีพันโทจิรเดชมั่งไทยสงฆ์ผู้บังคับการกองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่9ท่านดร.ดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรืองนะครับรองอธิการบดี และประธานที่ปรึกษาของมหาวิทยาลัยนะครับท่านดร.กว้างรอบคอบวันนี้ให้เกียรติ